อ่ะ จ้ะแม่ขอบคุณครับ บอกขอเพลงโปรดเถิดดวงใจมาด้วย เสียงโทรศัพท์ใครเข้าป่ะฮะ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เสียง
จ๋า ขอเพลงอุ้มหมอนตอนบวช คิดถึงบางอ่อนอุ้มหมอนให้ตอนพี่บวช ลงคุยโอ้ อวดหลังบวชเธอนั้นเปลี่ยนใจ หนูน้องสับสนแล้วเนี่ย ที่ว่ารักจริงรอได้ อะไรนะ แล้วเจ้าทำไม
ทำไมไม่ให้แม่เขาร้องเอง
ทำไมแม่ไม่ร้องเองล่ะคะมันซ่าอะไรนะ
เออ อย่าเคลิ้มสิเราอะ
อ๋อ โอ้ยขำขำขำ
<laughs>
ขอบคุณนะ อ่ะเอามาเอาต่ออ่ะคิดถึงบางอ่อนหักหมอนให้ตอนพี่บวช โธ่เอ๋ยบางอ่อน
นี่คือเพลงหรือว่าบ่นแม่เขา
ไออินอินครับอินอินโธ่เอ๋ยบางอ่อนแล้วมาอุ้มหมอนทำไม
อ๋อ
หากคิดเปลี่ยนใจ ทำไมอุ้มหมอนให้พี่ เหมือนลางสังหรณ์หมอนหล่นจากมือคนดีตอนรับจากมือแม่พี่วันที่จะแห่นา ไป พอละอ่าหนูรอฟังคำนี้อยู่ครับ อะไรนะจ๊ะ ไม่ไม่เรียกยาย
ให้เรียกอะไรฮะ
อาม่า
อ๋อ
อ๋อก็ไม่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เขาไม่ชอบแบบไหนก็เราเออเราก็เรียกแบบที่เขาชอบสิเออ
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบอาม่า อาม่านะอาม่า อาม่าไงจ๊ะอาม่า อ่า อ่า อาม่า อายุแปดสิบแล้วอุ้ยหน้าเหมือนสิบแปด
เอ๊ะ
เริ่มละเริ่มละ ฮะ อะไรนะ รักกว่าเก่าเยอะเลยนั่นแหละหนูถึงพูดไง
แม่ผมอยากผมอยากให้มาดูดูแววตาเขาด้วยเวลาเขาพูดอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอออาม่า
ครับ
เรียกยายไม่ชอบชอบเรียกอาม่า
ไม่ชอบไม่ชอบ
อาแม่ ไม่ให้เรียกแม่ เรียกเจ๊
เออ
อ๋อ เจ๊ ก็ต้องเจ๊อะไรเก็บตังค์คนเดียวเลยอะ
เออ
เก็บเงียบ
เอา
วันวันดีคือดีเงินหายปุ๊บเอาทองมาอวดเราแล้วไง
เอา นี่เล่นแร่แปรธาตุด้วยเหรอแม่
อืม
เปลี่ยนจากเงินเป็นทอง
เงินหาย เปลี่ยนจากเงินเป็นทอง
อ๋อ
นี่เล่าให้ฟังพูดแล้วจะหาว่าคุย
อะคุยสักหน่อย
เขาบอกว่าตื่นเช้ามาวันนั้นน่ะ
อืม
พ่อผมอะใจหายที่เงินหายอะเงินหายไปก้อนนึง
เอาเงินหาย อ่ะ
บอกบอกเมียเมียเงินหายไปไหนเนี่ยอยู่นี่ซื้อทองมาก้อนมาเลย
จริงไหม อ้าว
นี่ขำอย่างเงี้ยแหละ ตอนนั้นก็ขำอย่างเงี้ย
<laughs> แต่
เงินหายสิ
ขำและหายจริงด้วย
หายจริงๆนี่พ่อช้อปปิ้งเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเขาเปลี่ยนมาเป็นทองไง
Lazada สิบกว่าบาทก็โดนด่าแล้วเนี่ย
ตอนแรกที่พูดมาที่ไรอันพูดมาว่าพ่อช้อปปิ้งเนี่ยพี่นึกถึงห้างใหญ่ๆเลย
ใช่กด Lazada
แต่สุดท้ายเป็น Lazada เหรอพ่อเหรอ
Lazada สิบกว่าบาทเขาลดด้วยไปใส่โค้ดอ่า
<laughs>
ใส่โค้ดลดด้วยนี่ยังโดนด่าเลยสิบกว่าบาท
อืมแต่แม่เอาเงินไปเปลี่ยนเป็นทองได้
ซื้อนาฬิกามาหมื่นสี่โกหกว่าซื้อมาสองพัน
อ่า
อ่า เป็นเรื่องปกติเนาะ
อันนี้เป็นรายการแฉแต่หัวค่ำครับ
แชร์คนในครอบครัวด้วย ไม่ใช่ใครอื่นไกล
<laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอกเงินก็อยู่กับเรานี่แหละ
งั้นก็อยู่กับเราไม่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 อยู่ไม่อยู่ครับ
อ่า
ไม่อยู่
เราก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนะแม่เนาะ
ฮะ กวานพะเยาเหรอครับอ่า อยู่กวานพะเยาขอแม่เดือนปกติแม่เดือนเขาเขาไม่ค่อยฟังเพลงนะเขาจะด่า ไม่ใช่อ๋อคนละเดือนคนละเดือนอ๋อ
คนคนละเดือนกันแล้วคนละเดือน
คนละเดือน แม่เดือนนะครับอ๋อ
พูดมาในภาพมาเลยแหละ
อืมสั่งมาเลย ดูไลฟ์สดอยู่แม่เดือนดูไลฟ์สดอยู่อ่าใช่เดือนเวิร์กพอยต์ป่ะ
<laughs> อืมไม่ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่นะ โอเคคนนั้นเขาดูไลฟ์สดเหมือนกันแต่ว่าดูเพื่อจับผิด
อ่า
อ่าใช่ครับแล้วก็โดดเข้าห้องมืดสอบสวน
วันนี้เหมือนเขามีปมยังไงไม่รู้นะ
มีปมมีปม อ่ะกวานพะเยาโอ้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 ละเนอทำบุญจังได้เล่าเออถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ
ชอบจริงๆแต่มีอยู่เพลงหนึ่งไรอันพี่ว่า
ชอบ ขอบคุณครับ
เราร้องด้วยกันมาหลายงานแล้วและคิดว่าใน TikTok เยอะมากเพลงเนี้ยเพลงสอนเพชรเพลงอะไรนะ
โชคดีครับเป็นแฟนทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี
แก่มาแก่มา
ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย โชคดี ทุกคน
ยังนี่อะไรนะแม่ อะไรนะนี่แม่เขาบอกอ่ะ
บายบายครับแฟนๆผมนี้
ขอให้โชค
ให้โชคดีเธอ ดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพาคราวหน้าผมมาอีกคนหวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่
รีบด่วน
รีบด่วนลืม ขอบคุณครับ
และลง TikTok เยอะมาก
ขอบคุณครับ นี่โอ้โห
ชอบเวลาเลอันทำเสียงศรเพชร ชอบ
ชอบเนี่ย ฮะ น้องนนท์ อ่ะหัวล่อแล้ว
อ่ะลืมเลย
สมสารด้วย อ๋อไม่เอาเอาสมสารบทเลยอันดีกว่าอายเขาไป
อ่า
อ่ะ สมสารทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณี ขาดน้องพี่มานานแสนนานพอละเพลงเก่าลิขสิทธิ์แรงเดี๋ยวโดนโทรมาอีก อ่ะรักเก่าข้างกองฟ้าด้วยกันครับนะ
อ่า
อะไรแม่